หลังจากเลือกตั้งที่ผ่านมา จังหวัดที่เคยเรียกได้ว่าส้มยกเกาะอย่างภูเก็ตเนี่ย แม้แต่อบจหรือว่าสอบจยังไม่ได้เลยค่ะทำให้เพจเพจหนึ่งเนี่ยเขาโพสต์ถามคำถามขึ้นมา แต่ว่ามันจะโป๊ะจะแหกขนาดไหนเนี่ย ไปดูพร้อมเบลล่ากันเลยค่ะ ล่าสุดด้อมส้มเวียดนามบุกอีกแล้วค่ะ บอกว่ามีการรับเงินกันอีก แต่ว่าที่โป๊ะที่สุดและที่แหกที่สุดเนี่ยก็คงหนีไม่พ้นคอมเมนต์เดียวกันเป๊ะๆแต่ว่าแค่เปลี่ยน account ค่ะ ทีนี้ติ่งทีนี้ด้อมทั้งหลายเนี่ยเลิกบอกสักทีนะคะ ว่าเสียงบริสุทธิ์ว่าคะแนนบริสุทธิ์แหมที่ที่ระยองเนี่ยก็โป๊ะไปแล้วรอบหนึ่งที่นี่ก็จะมาโป๊ะอีกรอบหนึ่งแบบนี้เหรอคะเบลล่าแนะนำยุบไปเถอะค่ะพรรคการเมืองแบบนี้ขืนมีไปเนี่ยยังไงประชาชนเขาก็ไม่เลือกแล้วก็พวกมันก็คงไม่ชนะอยู่ดี แนะนำนะคะ ไปเปิดพรรคตลกเนี่ยน่าจะเหมาะกว่าแล้วก็รุ่งกว่า เพราะแต่ละคนในพรรคเนี่ยโอ้โหขายขำเก่งกันซะเหลือเกินค่ะ ถ้าใครขำเหมือนเบลล่าหรือว่าตลกกับพวกมันเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตาม